ให้ดูบรรยากาศนะครับข้างล่างเป็นเหวลึกเลยนะครับ
ถ่ายไหมจะถ่ายให้ไปถ่ายด้วยกันไป
นะครับ มี
เอากล้องถ่าย
สิ่งที่สวยงามที่ซ่อนเร้นอยู่กลาง ป่า กลางดงกลางหุบเขานั่นเองครับ ท่านผู้ชม
เขาเอาไม้กวาดไปกระโดดพี่มานิด
อืม นะครับ มาช่วง ปลายฝนต้นหนาวก็จะเห็น ต้นไม้อะไรต่างๆเขียวชอุ่มเลยนะครับ นะครับดูเบื้องบางสุด ไกลหูไกลตาเลยสุดลูกหูลูกตาเลยว่างั้นเถอะนะครับ นะครับ เป็นทีมงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับมาจากขอนแก่นเลยนะครับวันนี้มาถึงบึงกาฬนะครับ เมื่อวานนี้เราอยู่ที่ จังหวัดมุกดาหารจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เรามาถึง บึงกาฬแล้วนะครับมาถึงบึงกาฬเลยนะครับ
ถ่ายเลย ถ่ายเลย เอามือนู้นถ่ายยัง ไม่ต้องเอาตัวใหญ่มากก็ได้เอาตัวเล็กๆถี่ก็ได้ ถ่ายนะ อ่ะถ่าย
ขี่ไหม ถ้าขี่มันลอยไปนู้นเลยนะ